เอาไปทำอย่างอื่นก็ได้นะครับทำหนังทำอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็ไว้ที่2เว็บไซต์นี้ครับ อันแรกเนี่ยคือชื่อว่า CC Mixter นะครับ อันนี้เนี่ยเจ๋งมากเลย เราสามารถเข้าไปที่เว็บนี้เนี่ยแล้วเราเลือกได้เลยว่า เราอยากได้เพลงประกอบ 100 BPM ถึง 120 BPM หามาให้เราหน่อย เรากำหนดได้เลย หรือนี่เอา 60 ถึง 70 แล้วกัน BPM นะbeat per minute นะครับ แล้วก็ประมาณนั้น หรือว่าอยากได้เสียงแนวนี้แนวนี้อะไรเนี่ยคือเขามีให้เลือกหมดเลย ลองเข้าไปดูครับ แล้วก็ทุกอันเนี่ยก็เป็น Creative Commons เอาไปใช้ได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขากำหนดเงื่อนไขว่าจะต้องประกาศที่มาให้เขาหน่อยเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องทำตามเงื่อนไขนั้นนะครับ แล้วก็ free sound อันนี้จะไม่เน้นที่เพลง แต่ว่าจะเน้นที่เสียงประกอบบางทีแบบเสียงฟ้าผ่า เสียงหมาเห่า เสียงรถไฟ เสียงอะไรอย่างเงี้ยลองหาที่นี่ได้นะครับ ถ้าอยากเอามาประกอบ Podcast นะครับ ซึ่งก็เช่นกันนะครับ ทุกอันเป็น Creative Commons นะครับ ก็เดี๋ยวในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่อง Podcast โดยเฉพาะแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่ยุ้ยจะ มาเล่าต่อนะครับ ก็ขอโยนเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยนะครับ อยากจะโอเคเอาเลยครับ
มีคำถามครับ ถ้าเผื่อผมเป็นคนสร้างงานแล้วอยากจะใช้ Creative Commons ต้องทำยังไงครับ
ง่ายๆครับ ก็ ประกาศเลยครับ สมมุติว่า
ประกาศที่ไหน
ประกาศสมมติว่าเราทำเว็บไซต์เราอาจจะประกาศไว้ที่ footer ข้างล่างเว็บไซต์ว่าเว็บไซต์นี้เผยแพร่ภายใต้สัญญาอนุญาต Creative Commons แบบแสดงที่มาอนุญาตแบบเดียวกัน 3.0 ประเทศไทยอะไรว่าไปแล้วก็ใส่ลิงก์นะครับ ว่าโยงไปหาที่เว็บไซต์ Creative Commons ให้คนเขาไปอ่านต่อว่าโอเคไอ้เงื่อนไขเต็มๆมีว่าอะไรบ้าง แต่สมมติว่าเป็นกรณีของวิดีโอ เราอาจจะใส่ ข้อความนี้เอาไว้ที่ตอนต้นของ วิดีโอก็ได้หรือว่าไว้ตอนท้ายก็ได้คล้ายๆกับเครดิตหนังอย่างนั้นนะครับหรือว่าถ้าเป็นลักษณะของพอดแคสต์ที่เป็นเสียงเนี่ยอาจจะพูดตอนก่อนขึ้นรายการหรือว่าตอนหลังรายการอย่างนั้นก็ได้เหมือนกัน หรือว่าจริงๆ กรณีพอดแคสต์เนี่ยถ้าเราทำจริงๆมีมาโอเคนั่นแหละนะครับ
ก็อันนี้ก็ดูสไลด์ข้ามไปนิดนึงก็ได้นะคะ
โอ้งั้นเดี๋ยว
คือวิธีใช้เนี่ยทางเลือกเนี่ยมันมี 3 ทางหลักๆ ก็คือว่าถ้าเราเอาพอดแคสต์ใส่เว็บเราใช่ไหมคะ ก็ใส่เครื่องหมาย CC แบบที่เราต้องการไว้ข้างล่าง ก็เป็นที่ชัดเจนว่าทุกอย่างเนื้อหา หรือบางทีอาจจะต้องเขียนประกอบว่าเนื้อหาทุกอย่างในเว็บนี้ สงวนลิขสิทธิ์100%ยกเว้นพอดแคสต์อะไรอย่างนี้ก็ว่าไป ก็คือทางเลือกที่หนึ่งก็คือใส่เว็บอันนี้อาร์ตพูดไปแล้วใช่ไหมคะทางเลือกที่ 2 ก็คือว่าเวลาเราทำพอดแคสต์เนี่ยไม่แน่ใจว่ามีใครจะพูดเรื่องนี้ไหมคือ มันจะมี syndication feed อะค่ะคือว่าการอันนี้เป็นเทคนิคการเผยแพร่ เพราะนั้นก็คือมันก็มีวิธีในการ เราใส่ syndicate ใส่ CC ลงไปในตัว feed ของพอดแคสต์นะคะเพราะนั้นถ้าเราทำวิธีนี้เนี่ยเว็บต่างๆที่คอย วิ่งหา audio feed ของ podcast เนี่ยก็จะเจอ คือเดี๋ยวนี้มันก็จะมีคือข้อดีของ CC เนี่ยก็คือว่าตอนนี้มีเว็บไซต์มากมายที่พยายามส่งเสริมให้คนใช้ CC นะตั้งแต่ Search Engine อย่าง Yahoo Google อะไรเงี้ยไปจนถึงบริการ feed ต่างๆ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้ CC อยู่แล้วเนี่ยเราก็แค่ต้องพยายามทำให้เครื่องมือเหล่านี้มันหาเราเจอพูดง่ายๆนะเพราะนั้นวิธีที่ 2 คือใส่ feed วิธีที่ 3 อันนี้อาจจะทางเทคนิคเล็กน้อยก็คือว่าไป embed ไปใส่ ข้อมูลว่าเราเป็น CC เนี่ยลงไปในตัว podcast ของเราเลย ลงไปในตัวไฟล์ที่เป็น MP3 เลยนะคะ
ไอเดียนี้มันจะคล้ายๆอย่างเวลาเราเล่น MP3 เนี่ยครับมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า ID3 tag ใช่ไหมครับที่มันจะเก็บชื่อเพลง ชื่อศิลปินว่ามาจากอัลบั้มไหนอะไรต่างๆเนี่ยเพลงแนวไหนเนี่ยเก็บอยู่ในตัวไฟล์ อันนี้คล้ายๆกันก็คือว่ามันจะเก็บข้อมูลเรื่องสัญญาอนุญาตเข้าไปในตัวไฟล์ด้วย ที่เรียกว่าembed เนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนั้นครับ
ซึ่งไม่มีความรู้พอที่อธิบายในรายละเอียดนะคะว่าทำยังไงก็เลยใส่ลิงก์ <laughs> ให้ทุกท่านเข้าไปอ่านกัน แต่ว่าเขาก็มีวิธีอธิบายที่ค่อนข้างจะเข้าใจง่ายนะคะ แล้วก็คือหลักๆก็อย่างที่อาร์ตพูดคือเราต้องดูว่าตัว field ไหน ที่เป็น
ฮะ
field ที่เราใช้ใส่ไอ้ข้อมูลเรื่อง CC เข้าไป
ครับ
ทีนี้ก็เดี๋ยวเริ่มที่ก็จะพูดต่อจากอาร์ตเลยแล้วกันนะคะ ว่า
โอเคงั้นผมขอ
ในเว็บไซต์ Creative Commons ที่เป็นทางการเนี่ย
โยนเลย
เขาก็พยายาม ที่จะคิดว่าเอ๊ะ CC เนี่ยใครจะเอาไปใช้ทำอะไรบ้างนะคะแล้วไกด์หนึ่งที่เขาเขียนขึ้นมาก็มันก็ชื่อ Podcasting Legal Guide อันนี้ก็คือเป็นคู่มือสำหรับคนที่อยากจะใช้ Creative Commons กับการทำ Podcast นะคะ ก็เลยอยากจะสรุปบางประเด็นที่คิดว่ามันเป็น จริงๆ มันก็เป็นประเด็นคล้ายๆกันหมดนะคะเพราะว่ากฎหมายลิขสิทธิ์ทั่วโลกเนี่ยมันก็มีลักษณะคล้ายคลึงกัน มันก็ต่างกันแค่อายุการคุ้มครองอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ประเด็นหนึ่งที่อยากจะเน้นเมื่อกี้ก็คือว่า Creative Commons เนี่ยไม่ใช่เป็นกฎหมายนะคะ Creative Commons เป็นชุดสัญญาอนุญาตพูดง่ายๆก็คือเป็นเครื่องมือทางกฎหมาย เป็นเครื่องมือที่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายลิขสิทธิ์นะคะเป็นแค่เครื่องมือที่ทำให้เรามีความยืดหยุ่นมากขึ้นในการอนุญาตให้คนใช้งานที่เราสร้างนะคะทีนี้ประเด็นทางกฎหมายอันนี้ก็คือสรุปมาจากไกด์ของ Creative Commons เนี่ยนะคะ มันมีประเด็น ถ้าพูดถึงกฎหมายโดยรวมเลยเนี่ยมันมี 2 ประเด็นใหญ่ก็คือประเด็นด้านกฎหมายลิขสิทธิ์แล้วก็ประเด็นด้านกฎหมายอื่นๆนะคะประเด็นด้านลิขสิทธิ์เนี่ยมันก็จะมีประเด็นเช่นโอเค เวลาเราทำ Podcast เนี่ยบางทีเราก็ต้องไปก๊อปปี้งานคนอื่น มาหรือว่าอย่างเช่นเราทำ Podcast เกี่ยวกับหนังสือใช่ไหมคะเราอาจจะอยากอ่านตัวอย่างหนังสือเนี่ยออก Podcast เราอะไรเงี้ยอันนี้ก็ถือเป็นการก๊อปปี้อย่างหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็มีประเด็นเรื่องการปรับเปลี่ยนบางทีเราไปฟังเพลงฟัง เสียง ambience อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกอยากจะ sample มาปรับให้มันเป็น ดูตื่นเต้นฟังดูสนุกมากขึ้นอะไรเงี้ยเอามาใช้ใน Podcast เราอันนี้ก็ถือเป็นการดัดแปลงปรับเปลี่ยนนะคะแล้วก็ การเผยแพร่จริงๆการ Copy กับการเผยแพร่เนี่ยมันแทบจะเป็นประเด็นเดียวกันไปแล้วเพราะว่าเวลาเราทำ Podcast เนี่ยเข้าใจว่าหลายท่านคงไม่ได้อยากทำไว้ฟังเองใช่ไหมคะเราเหตุผลที่เราอยากทำ Podcast คืออยากทำแล้วเผยแพร่ให้คนอื่นได้ฟังนะเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องการ Copy กับเผยแพร่มันก็จะไปด้วยกันแล้วก็ประเด็นสุดท้ายเรื่องลิขสิทธิ์ก็คือเราต้องคิดว่าเราเนี่ยอยากจะอนุญาต ให้คนอื่นที่เข้ามาฟัง Podcast เนี่ยใช้งานของเรายังไงบ้างนะคะประเด็นทางกฎหมายอื่นๆที่นอกเหนือจากเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ย อันนี้ก็จะขอละไว้นะคะมันมีรายละเอียดเยอะซึ่ง แต่จะบอกว่ามันเป็นประเด็นที่เหมือนกับเวลาเราทำเนื้อหาอื่นๆบนอินเทอร์เน็ตเช่นเขียนบล็อกมันก็มีประเด็นเช่นเวลาเราเขียนบล็อกเนี่ย มันจะคิดเรื่องสิทธิความเป็นส่วนตัวยังไงสมมุติเราเอาข้อมูลส่วนตัวคนอื่นมาเผยแพร่อย่างเงี้ย หรือว่าเนื้อหาที่อาจจะเข้าข่ายหมิ่นประมาทอะไรพวกนี้นะคะซึ่งข้อควรระวังในประเด็นเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องเดียวกับถ้าเราทำอื่นๆเช่นเขียนบล็อกโพสต์กระทู้ในเว็บบอร์ดอะไรต่างๆนะคะ ก็เลยจะพูดแต่ประเด็นที่เป็นเรื่องลิขสิทธิ์แล้วกันทีนี้ อันนี้ตามกฎหมาย ลิขสิทธิ์นะคะรวมทั้งกฎหมายลิขสิทธิ์ไทยด้วยมันจะมีงานหลักๆอยู่4แบบที่ไม่ต้องขออนุญาตใครเลย เวลาใช้นะคะเรื่องแรกก็คือ อันนี้ตาม ก็คือเป็นงานที่แน่นอนว่าอยู่นอกเหนือขอบเขตของกฎหมายลิขสิทธิ์นะคะหลักๆก็คือเรื่องข่าวข้อมูลข่าวสารข้อเท็จจริงนะคะรัฐธรรมนูญกฎหมายระเบียบข้อบังคับต่างๆแล้วก็เอกสารคือพูดง่ายๆคือเอกสารที่เป็นของทางราชการเนี่ย ทั้งหมดเลยเนี่ยจริงๆก็กฎหมายลิขสิทธิ์ไม่คุ้มครองคือว่าโดยหลักแล้วเนี่ยเราควรจะได้ เผยแพร่เอกสารเหล่านี้เพราะว่าถือเป็นประโยชน์สาธารณะนะคะ แล้วก็ประเภทที่2ก็คืองานที่เรียกว่า Public Domain ก็คือว่า ไม่อยู่ในการคุ้มครองกฎหมาย เช่นงานที่เราสร้างขึ้นมาแล้วเราบอกว่าเราอยากจะสละสิทธิ์เลยเราไม่ต้องการจะคิดด้วยซ้ำว่าอยากจะอนุญาตยังไงบ้างเราอยากจะสละสิทธิ์ให้ใครก็ได้ใช้ทำอะไรก็ได้ ก็คือสละสิทธิ์ไปเลยอย่างเงี้ยก็เรียกว่างาน Public Domain หรืออีกประเภทหนึ่งก็คือเป็น Public Domain เพราะว่าอายุการคุ้มครองมันหมดลงไปแล้วนะคะถ้าตามกฎหมายไทยก็จะบอกว่างานสร้างสรรค์ก็จะนับจากวันตายของผู้สร้างบวกไปอีก50 ปีนะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่แต่ละประเทศก็แตกต่างกันบางประเทศอย่างอเมริกาก็อาจจะ70 ปีหลังตายอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะแล้วก็มีรายละเอียดปลีกย่อยเช่นถ้าเกิดไม่รู้ว่าใครเป็นผู้สร้างงานเขาก็บอกว่าโอเคงั้นต้องคุ้มครอง50 ปีจากวันที่สร้างงานวันที่รู้ว่ามีการสร้างงานหรือมีการเผยแพร่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันที่3ที่เป็นข้อยกเว้นที่อันนี้ก็สำคัญสำหรับการทำพอดแคสต์ของเราเหมือนกันก็คือสิ่งที่เรียกว่า fair use ก็คือว่างานที่ กฎหมายลิขสิทธิ์คุ้มครองนะคะแต่ว่าถ้าเราใช้ตามเงื่อนไขอะไรบางอย่างเนี่ยเราใช้ได้โดยไม่ต้องขออนุญาตเขาก่อนอันนี้คือ fair use นะคะแล้วก็แน่นอนว่างานที่4ก็คืองานที่ ใช้ Creative Commons อันนี้ก็อนุญาตชัดเจนให้เราเอาไปเผยแพร่อะไรต่างๆตามเงื่อนไขที่ อยู่ในสัญญา Creative Commons นะคะ เพราะนั้นก็อยากจะพูดลงลึกนิดนึงเรื่องประเด็นของ Fair Use นะคะ Fair Use ที่บอกว่าข้อยกเว้น เวลาใช้งานที่มีลิขสิทธิ์แบบไม่ต้องขออนุญาตตามกฎหมายเนี่ยถ้าดูในกฎหมายไทยจะมีที่มาตรา 32 นะคะ Fair Use ก็บอกว่าการกระทำแก่งานอันมีลิขสิทธิ์ของบุคคลอื่นนะคะหากไม่ขัดต่อการแสวงหาประโยชน์จากงานอันมีลิขสิทธิ์ตามปกติของเจ้าของลิขสิทธิ์ นะคะเพราะนั้นประโยคแรกก็คือหากไม่ขัดต่อการแสวงหาประโยชน์คือหมายความว่าปกติแล้วงานที่มีลิขสิทธิ์เนี่ยเจ้าของก็อาจจะอยากเอาไปขายไปทำอะไรถ้าเราเอางานเขาไปใช้ในทางที่มันไม่ขัดต่อการแสวงหาประโยชน์ของเขาอะนะคะคืออย่างเช่นยกตัวอย่างถ้าคิดในสามัญสำนึกก็คือเราใช้สอนหนังสืออย่างเงี้ยเป็นต้น เราไม่ได้เอาไป ก๊อปขายเราก็คือแค่เอาไปวิพากษ์วิจารณ์ในห้องเรียนให้เด็กได้เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็น่าจะถือว่าไม่ขัดต่อการแสวงหาประโยชน์นะเพราะฉะนั้นคำถามที่ถ้าเกิดจะมีประเด็นเรื่องนี้เป็นข้อพิพาทเกิดขึ้นเนี่ยคำถามที่จะต้องพิสูจน์อาจจะในชั้นศาลก็คือว่าเราเอาพอดแคสต์เนี่ยไปสร้างรายได้ไหมพอดแคสต์ที่ใช้งานมีลิขสิทธิ์เนี่ยที่เราอ้างว่า